สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะยานถนนรัชดาภิเษกนะครับ ปีกว่าๆนะฮะถนนเส้นนี้แอดมินไม่ได้มาเก็บบรรยากาศหรือว่าทำคลิป สำหรับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาเลาะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห่างหายไปเป็นปีเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าปกติถนนในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ตึกสูงระฟ้าหรือว่าอาคารพาณิชย์ ต่างๆเนี่ยบางทีก็สูญหายไปแล้วก็จะกลายเป็นสร้างตึกสูงมาทดแทนนะฮะตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็เริ่มสตาร์ทนะครับจาก ต่างระดับวิภาวดี จะไปสิ้นสุดที่แยกพระราม9นะครับ เป็นยังไงก็มาดูกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็โอเค หลังจากเริ่มสตาร์ทมาก็ลงสู่ถนนรัชดาภิเษกนะฮะตรงนี้ก็ จะเป็นช่วง ลงอุโมงค์นะครับตรงนี้ อุโมงค์ แยกรัชโยธินนะแต่ก่อนนี่แยกนี้ยังไม่มีอุโมงค์นี้รถค่อนข้างจะติดมโหฬารเลยแหละแอดมินก็ยังมาทันอยู่นะพอ มีการสร้างอุโมงค์ตรงนี้ก็ รถก็ติดน้อยลงนะครับก็ไปได้เรื่อยๆ นะตรงนี้พอโผล่ขึ้นจากอุโมงค์นี้เป็นช่วงแถวแถว เสือใหญ่อุทิศแล้วก็ม.ราชภัฏจันทร์เกษมนะฮะราชภัฏจันทร์เกษมแล้วก็ ตรงทางด้านขวามือนี่เป็นศาลแขวงนะเป็นศาลแบบเยอะเลยฮะมีหลายๆศาลแหละอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าศาลอะไรบ้างนะฮะ โอเคนะครับตรงนี้ยังไม่ถึงตรงที่แอดมินกล่าวถึงนะแต่ว่าเป็นช่วงของ เดินทางมุ่งหน้า ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ย คือตรงนี้แต่ก่อนเหมือนว่าจะมี2เลนมีเกาะกลางถนนแล้วก็เจออุบัติเหตุบ่อยมากนะครับเพราะว่า เนี่ยคือ การใช้ความเร็วอ่ะค่อนข้างที่จะสูงนะฮะโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเพราะว่ารถ ไม่เยอะนะฮะรถมันค่อนข้างที่จะ น้อยฉะนั้นเนี่ยคนที่วิ่งก็ค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วสูงก็เลย อุบัติเหตุก็เลยบ่อยนะตอนนี้ก็เรียกว่า โค้งร้อยศพเลยทีเดียวแล้วก็บางคนก็จะบอกว่าไอ้ถนนมัน ทำองศาไม่ได้หรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ก็ว่ากันไปแล้วแต่นะฮะเป็นความคิดเห็นของใครของมันมาดูเรื่องราวกันต่อนะฮะนี่ฮะตรงนี้แหละนะฮะทางด้านขวามือ ก็จะเป็นศาลอาญาศาล รัชดาภิเษกมีหลาย หลายศาลอยู่นะฮะแอดมินไม่ได้เข้าไปข้างใน ว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะตรงนั้นเคยเข้าไปครั้งเดียวนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับศาลหรอกไปพาเพื่อนไป ติดต่อธุระข้างในและศาลก็โอเคใหญ่โตมโหฬารนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ดูกันต่อนะฮะตรงนี้หลังจากผ่านศาลแขวง หรือว่าศาลอาญา รัชดาภิเษกมาก็ จะเป็นแยก ตัดกันระหว่างลาดพร้าวกับรัชดาภิเษกก็เรียกแยกรัชดาลาดพร้าวนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ตึกทางด้านขวามือเหมือนว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเหมือนว่าจะมีป้าย ฟ้องร้องอะไรกันประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าแอดมินไม่ได้ลงไปดูหรือว่าไปอ่านป้ายนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะฮะหรือว่าใต้ดินกับบนดินเนี่ยตรงนี้จะมี2สถานีเลยนะฮะตรงแยกตรงนี้ ก็แอดมินก็เคยมาทำคลิปครั้งหนึ่งแหละแต่นานมาแล้วแหละนะฮะตรงนั้น ส่วนตรงนี้แอดมินก็ขึ้นสะพานตรงนี้เขาทำมานานแล้วนะตรงนี้ ก็จะข้าม ลาดถนนลาดพร้าวนะฮะแยกตรงนี้ ก็คือรัชดาภิเษก ข้ามลาดพร้าวก็ ช่วย ผ่อนคลายนะฮะในเรื่องของรถติดได้มากพอสมควรตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะมากๆเลยนะฮะแถวรัชดาภิเษกช่วงนี้ จะเห็นว่าตึกอาคารอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมศูนย์การค้าเยอะ หนาแน่นกันเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้อย่างเมื่อสักครู่นะฮะฝั่งตรงแยกเนี่ยก็จะเป็นศูนย์การค้า ขนาดใหญ่แล้วก็มีโรงแรมอยู่ด้วยนะฮะตรงนั้น ก็ โอเคนะฮะตรงนั้นก็เคยเข้าไปกินอาหารอยู่นะฮะมาล่านะฮะตรงนั้นเคยเข้าไป ก็ดูกันต่อนะฮะ หลังจากผ่านแยกรัชดาลาดพร้าวมา แถวนี้ก็ถือเป็น แหล่งความเจริญ ของถนนรัชดาภิเษกช่วงแรกๆเลยนะตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ หนาแน่นกันในเรื่องของตึก คอนโดโรงแรมนะสูงๆ ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงกันอย่างรวดเร็วเลยนะแถวนี้ แอดมินก็มาทันแต่ก่อนนี่ฮิตกันเหลือเกินฮะนั่งโหนรถเมล์เนี่ยแถวนี้แอดมินพักอยู่แถวบางกะปินี่รถเมล์ก็จะแน่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น รถปรับอากาศหรือว่ารถธรรมดานะฮะตรงนั้นจะเต็มพอหลังๆมา ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละตรงนี้อย่างตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือว่ารถ ใต้ดินนะฮะตรงนี้แล้วก็มีการสร้างอุโมงค์ เนี่ย ก็ ความเจริญก็มาถึงกันนานแล้วล่ะนะฮะตรงนี้ เนี่ยออกจากอุโมงค์ก็จะเห็นตึกแถว ตึก คอนโดสูงระฟ้ากันเยอะมากนะฮะแถวๆนี้ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเลยฮะเส้นนี้มีการก่อสร้างคอนโดบ้างโรงแรมบ้าง แถวนี้ก็จะคนจีนจะเยอะอยู่นะฮะตรงนี้เพราะว่ามันใกล้สถานทูตแล้วก็เป็นแหล่ง เหมือนว่าคนจีนเขาก็จะ มาอาศัยกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะแอดมินเคยลงไปเดิน ก็จะเจอกันอยู่เรื่อยๆนะฮะตรงนี้ ก็คือถือเป็นย่าน อีกย่านหนึ่งนะฮะที่ มีคนจีนกันเขาอยู่เยอะนะครับตรงนี้ อันนี้ รถไม่ติดนะครับช่วงนี้จะมีติดแค่ช่วงตอน ด้านหน้าที่ก็จะเลี้ยวไป อะไรเขาเรียกว่า แถวแถว อันนี้นึกไม่ออกนะแถวแถว ที่จะเลี้ยวไปทางรามนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า แถวศูนย์วัฒนธรรมแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมหรือยังอันนี้ไม่แน่ใจนะพอดีบางครั้งผ่านไปมองว่ามีป้ายอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ขึ้นจากอุโมงค์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงของห้วยขวางนะครับตรงนี้ แถวย่านห้วยขวางแล้วก็จะมี ที่สำคัญก็มีใกล้กับสถานทูตจีนแล้วก็จะมี นี่แหละนะฮะตึกสูงๆเยอะหนาแน่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดโรงแรมอาคารสำนักงาน ออฟฟิศพวกนี้ก็เต็มเลยนะตรงนี้ ซึ่ง ช่วงแรกๆเนี่ย ก็มีไม่กี่ตึกนะแอดมินก็เคยมาทำงาน มาตั้งบูธอยู่แถวแถว ห้างฟอร์จูนนะฮะฟอร์จูนทาวน์นะฮะตรงนั้นแต่ก่อนเขามีห้างเยาฮันด้วยแอดมินก็มาทำงานตรงนั้นแหละนะฮะตรงนี้ก็ เลยมาไกลแล้วล่ะนะฮะตรงนั้นเขาก็ไม่มีเยาฮันเขาก็เลิกกิจการไปกลับไปญี่ปุ่นนะตรงนั้น นี่แหละนะครับแถวๆนี้ถือว่าเป็นแหล่ง มีแหล่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะและความเจริญก็มาแทนที่นะจากปกติตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็จะเป็น ตึกสูงแล้วก็อาคารสำนักงานออฟฟิศแน่นไปเลยนะฮะแถวๆนี้ นี่แหละที่ว่าจะมีติดบ้างตรงนี้แหละฮะนิดนึงนะฮะ ของแยกตรงนี้แหละฮะเพราะว่าถ้าเลี้ยว ทางด้านซ้ายมือก็จะไปนู่นแหละทางรามคำแหงนะฮะตรงนั้นถ้าขวามือก็ ย่านห้วยขวางนะครับแถวแถวสำนักไอเขตห้วยขวางดินแดงประมาณนั้นนะฮะตรงนี้นี่ฮะ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ก็เลยมา ก็จะมีที่ จะติดหน่อยก็ตรงนี้แหละนะฮะตรงทางเลี้ยว ที่รถจะมาจากโน้นเลยนะครับจากศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็มาเลี้ยวตรงรัชดาเนี่ยฮะตรงนี้ มาดูตึกกันมากกว่านะฮะตรงนี้แอดมินชอบมาดูตรง บางทีเนี่ยตึกสูงๆสวยๆอย่างนี้ก็ น่าสนใจอยู่แล้วนะฮะแอดมินก็ชอบมาทำ แล้วก็บางทีแอดมินไปอยู่แถวแถวชานเมืองนะฮะไปเก็บภาพบรรยากาศก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะแต่สไตล์นี้ก็ รู้สึกว่าจะ ชอบอกชอบใจนะฮะเพราะว่าสวยงามนะฮะในเรื่องตึก ก็ดูกันมาเรื่อยๆรถชะลอนิดหนึ่งเพราะว่าด้านหน้าก็จะเป็นแยก พระราม9นะฮะหรือว่าแยก แต่ก่อนเขาติดปากแยกอสมทนะฮะตรงนี้เขาลืมไปเลยนะครับใช้คำว่าแยกพระราม9ไปแล้วตามป้าย ทางด้านขวามือก็อาคารฟอร์จูนทาวน์แล้วก็ซ้ายนี่ก็ห้างเซ็นทรัลนะครับตรงนี้ ซึ่ง แอดมินมาอยู่ตั้งแต่ทางด้านเซ็นทรัลยังไม่มีทั้งยังไม่ได้ทำนะฮะตรงนั้นยังเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ก็ ขึ้นแต่ฟอร์จูนนะฮะตรงนั้น โอเคครับสำหรับ คลิปบรรยากาศการเดินทาง เนี่ยฮะ แอดมินก็ มาวิ่งแล้วก็เก็บบรรยากาศจาก ถนนของรัชดาภิเษกนะฮะเริ่มจากวิภาวดี ก็จะมาสิ้นสุดแยกพระราม9เนี่ยด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยฮะ เซ็นทรัล ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็ฟอร์จูนทาวน์นะฮะตรงนั้นที่แอดมินเคยมาทำตรงแต่ก่อนที่ เซ็นทรัลยังไม่กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ ครับคลิปบรรยากาศการเดินทาง ถนนรัชดาภิเษกเริ่ม วิภาวดีมาสิ้นสุดแยกพระราม9ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆ สำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ